ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง เด็กๆเฮฮาเพราะบอง ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เมื่อกี้เราฝ่ายมะม่วงตกอะ เย่ได้กินแล้ว ว้า เหนื่อยจัง ไม่มีอะไรทำเลย เบื่อไปหมดแล้ว พี่ชายก็ไปดูแม่สั่งของ แล้วเราก็มาเล่น เล่นลูกมะพร้าวเนี่ยนะ ไม่มีอะไรทำจริงๆแหละเรา ไหน ขอดูข้างนอกหน่อย อู้หูวิวสวยดีนะ ตึกขึ้นไป ไม่ <laughs> ไม่ว่าด้วยอะ <laughs> เข้าบ้านดีกว่า นี่ อยากกินนี้ไหมอะ เธออะอยากกินอย่างอื่นไม่ใช่หรอกินนี้ไป อมไป อมเข้าไปเลย อม อม อมไปเลย ฉันพูดจน คอแห้งแล้วเนี่ย อม ห้องงงอะไรของมัน นี่ มาเล่นกับฉันไหม เดี๋ยวฉันจะมีอะไรให้เธอเล่นด้วยล่ะ นี่ นี่ทำเป็นเป้า เป็นเป้า เป็นเป้า เฮ้ย อะไรของเธอ ฮ่า นอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้คงของมาแล้วจ้ะลูก หรอครับแม่ ใช่จ้ะ วันต่อมา ติ้งนอง ติ้งนอง เสียงอะไรน่ะ อุ้ย ตกใจหมดเลย สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ ฮะ ฮะ ลูกจ้าของมาแล้วจ้า ลูกจ้าของมาแล้วจ้า มาถึงก็วุ่นวายเลยนะเนี่ย มาถึงก็วุ่นวายเลยนะเนี่ย ลูก ลูกจ๊ะ ช่วยไปดูคนข้างนอกหน่อย ครับแม่ พี่มีอะไรเหรอ เดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อนนะ พี่มีอะไรเหรอ เดี๋ยวหนูไปดูข้างนอกก่อนนะ ฮะ ตัวอะไรเนี่ย น่าตลกจัง ฮะ ตัวอะไรเนี่ย น่าตลกจัง ทำไมมันพูดตามล่ะ ทำไมมันพูดตามล่ะ หยุดพูดได้ไหม หยุดพูดได้ไหม หยุดพูดเถอะ หยุดพูดเถอะ ปิดฐานเถอะแม่ ปิดฐาน ปิด ปิดแล้ว ปิดแล้วฮะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เพลงอะไรเดีย คิดไม่ออกอะ A B C A B C D E F G A B C D E F G <laughs> สนุกดีนะ ฮ่าฮ่า เหยียบหัวบองไปเลยสิคะ <laughs> นี่ นี่ เหยียบหัวบองไปเลยสิคะ พี่มาดูอะไรข้างนอกเร็ว พี่มาดูอะไรข้างนอกเร็ว แม่หนูไม่ไหวกับตัวนี้อ่ะ ก็หนูอยากได้มันไม่ใช่หรอคะ แม่ก็เลยจัดให้ ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ มันน่ากลัว เดี๋ยวสักวันลูกก็คงแบบคิดว่ามันตลกอะ หรอ ใช่ สวัสดีบอง สวัสดีบอง เธอชื่อบองนะ เธอชื่อบองนะ มันมองตามเราด้วยอ่ะ น่ากลัว พ่อเมื่อไหร่จะกลับมา หนูอยากกินมะพร้าว อยากให้บองกินด้วย พี่มาเล่นกับหนูสิ โอเค โอเค มาเล่นด้วยก็ได้นะครับ ซาลูก แม่มาเล่นด้วยได้นะครับ จ้าลูก เฮ้ยอะไรน่ะ มันพูดตามเหรอ ใช่ใช่พี่ เฮ้ยอะไรน่ะ มันพูดตามเหรอ ใช่ใช่พี่ นี่ทำไมเธอต้องพูดตามน้องสาวฉันด้วย นี่ทำไมเธอต้องพูดตามน้องสาวฉันด้วย พี่ทำยังไงดี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิ พี่ทำยังไงดี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิ ไหนแม่ลองพูดบ้าง ไหนแม่ลองพูดบ้าง พูดตามจริงๆอะแหละ พูดตามจริงๆอะแหละ เฮ้ยบองหยุดพูดสักทีได้ไหมอะ เฮ้ยบองหยุดพูดสักทีได้ไหมอ่ะ อืมแม่แม่ช่วยผมด้วยอ่ะ ผมไม่อยากได้ตัวนี้อีกต่อไปแล้ว ผมไม่อยากได้ตัวนี้อีกต่อไปแล้ว มันพูดตามผมขนาดเนี่ยผมไปเล่นมือถือดีกว่า เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เออทำไมอะครับแม่ เดี๋ยวลูกอะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวลูกก็ชินเองแหละ เออครับแม่ ไม่ต้องร้องโอ้ไม่ต้องร้องนะ ปล่อยให้น้องเล่นอยู่คนเดียวอะน้องติดใจอะ ออกจะสนุก มันร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะ พร้อมนะสามสองหนึ่ง กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในล้าว จะไม่ได้ เสียเหรอ แป๊บเดียวเสียละ เอ้ไม่อยากมีเลย เห็นฟูงลิงขี้ยาขี้ยาโอ เห็นฟูงลิงขี้ยาขี้ยาโอ ยักยักยัก ยักยักยัก <laughs> สนุกอะ เมื่อไหร่พ่อจะกลับมา เคียเคียโอโซไลบูบู เคียเคียโอ เททาลิสโตเนวเฮซุงลิง เคียเคียโอ นูคือที่ได้นะเห็นฟุงลิง เคียเคียโอ เฮ้สนุกดีอ่ะเฮ้สนุกดีอ่ะ รำคาญละเริ่มรำคาญละเริ่มรำคาญเริ่มรำคาญละ เออพ่อ มาได้ไหมอ่ะ พ่อกลับมาพอดีพ่อจ๋า อะไรจะลูกฮะ แล้วสั่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ย พ่อไปทำงานตั้งหลายวันแล้วสั่งอะไรมาอีกแล้ว ฮือก็ดูสิแม่สั่งอะไรก็ไม่รู้หนูบอกว่าอยากได้ก็สั่งมาเลยอ่ะไม่ดูรีวิวเลย เออเดี๋ยวพ่อไปถามแม่ ค่ะแม่เอ๊ะค่ะพ่อ ไป นี่คุณสั่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ยตัวเขียวๆเนี่ยน่ากลัวสมัดเลย นี่คุณได้ยินผมไหมเนี่ย เฮ้ยน่าจะไม่ได้ยินมั้ง คุณ อะไรจ๊ะอุ๊ยกลับมาแล้วเหรอ ใช่ครับคุณ เด็กๆนั้น หัวเราะเพราะบรอง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บแน่จริงก็พูดตามดิแน่จริงก็พูดตามดิไปบ๊ายบายครับทุกคน